เจอของดีมาก่อน
อะไรเพชรเหรอ
มาดูมาดูมา
ไหนไหนไหน
ก่อนอยู่ไหนเนี่ย
ผมขึ้นมาละ
โอ้
โอ้ เยี่ยมนะฮะ
มันเป็นน้ำล้วนเลยปะ
อ่า
อ๋อ
แต่รู้สึกจะ ไม่มีทางไปต่อฮะ
บ่อบาดาลเหรอ เออก็ดีเหมือนกัน โอเค อืม หรือเราจะทำลายโอ้โห แต่น้ำนี่มัน เสียดายน้ำว่ะทำไงดีวะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
งั้นเราไปทำที่ตกปลาอะไรงี้ไหม
อืมได้ได้ได้
แต่ต้องเหนื่อยหน่อยนะ
ทำไมอ่ะ
ขุด ให้มันลึกๆอ่ะ
มันต้องลึกขนาดไหนอ่ะ
ไม่รู้อะลึกพอใช้ได้อะให้มันหย่อนลงไปแล้วไม่ติดอะ
อ๋อ โอเคได้ได้งั้นก็ดีเหมือนกัน เพราะตรงนี้รู้สึกไอ้ดินสีนี้เยอะมากเลยอ่ะ
อ๋ออ่า
อืม มันก็น่าจะกว่าเราจะขุดให้ลึกมันก็น่าจะ เยอะพอ ว่าแต่ก่อนหายไปไหนเนี่ย
ผมมา ขุด ทางแยกอีกทาง เผื่อจะเจอเพชรอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ๋อเห็นชื่อไวๆวิววิวไกลๆเร็วๆโอ้ย
เพราะ สนุกเลย วี ไปน้ำจะหมดละ
<laughs>
ไปน้ำจะหมดแล้ว สนุกเหมือนกันนะนะ
อ๋อ
ลงมาสุดเลย สุดเลยกำ
ขึ้นใหม่ใช่ไหม
ใช่เหนื่อยเลย โอเค
โอ๊ยกำ ขอโทษก่อน
ฮะอะไร กำ ไม่เป็นไรผมมาอีกทางนึงแล้ว
เอ้า ไม่ได้เอาไอ้นี่มา โอ้ ลืม ไม่ได้เอาไอ้
พี่แบ่งครึ่งเหรอหรืออะไร
นี่ บันได
แบ่งไว้เรือนอ๋อโอเค เออนี่เช้ายังเนี่ยผมยังไม่ได้ให้พี่ดูเลยเช้านี่หว่า
เลยเช้าจนเที่ยงแล้วเนี่ย ทันปะ
<laughs> ทันทันทัน
โอเค
ไม่มืดก็โอเค เดี๋ยวผมกินอาหารหน่อย
ได้ โอเคไป
เดี๋ยวรอ20 วิผมค่อยออกเดิน
อ๋อโอเคได้ ระหว่างนี้เดี๋ยว คราฟไอ้นี่รอ ได้มา60อัน ปึ๊บ
4 3 2 1 เยี่ย
ไป
โอเค
นำทางไปเลยครับ
นี่มาด้านหลังน่าจะใกล้กว่า ผมเห็นใกล้ๆแถวเนี้ย แต่ต้อง ดู นี่มีเห็ดเดี๋ยวยังไม่ใช่ที่ผมให้ดูนะ
อะไรเหรอ
อุ้ยมีปลาหมึกด้วย
เฮ้ยเห็ดเฮ้ยเห็ดเก็บไปอันนึงเนี่ยแหละแล้วไปปลูกข้างล่าง เดี๋ยวไปปลูกใต้ดิน
ปลูกได้ด้วยเหรออ๋อวางต้องวางที่มืดนี่หว่า นี่พี่เห็นไหมเห็นนะ
เฮ้ย
นะ
เฮ้ย
เวลาเจอป่าแบบใหม่ด้วย
เฮ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โห
พี่ไปดูฝั่งนั้นนะเดี๋ยวผมมาดูฝั่งขวาแล้วนิดหน่อย โอ้มีนี่ว่า
อะไรวะเนี่ย
ทำไมมันมาโตตรงนี้นะ
เฮ้ยทำไม
<laughs>
นี่มันคือป่าอะไรเนี่ย
ไม่รู้อะแต่ไม้หนาดีผมชอบ
เออ หนามากหนามาก โอ้โห
ด้านขวาก็มีอีกนะ
เฮ้ยนี่ไงโห
อย่าตีเก็บไว้
เก็บไว้เก็บไว้ไม่ตีไม่ตี
อ่า
โอ้ โอเค เดี๋ยวเราต้องถางมาถึง
เอ้ยผมรู้สึกเหมือนผมเห็นอีกนะเดี๋ยว
ไหน
มาตามมา
นี่เคลป่ะเนี่ยไม่ใช่ อืม
โอ้ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันเหมือนเป็น แอ่งน้ำ เขาเรียกอะไร
อืม บึง
เออนะ <laughs>
เออเรียกไม่ถูกเรียกผิดเรียกถูกเลย โอ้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 จุบ โอเค อยู่ไหนแล้วเนี่ยอ้าวกำ
โอ้ยเจอแกะแล้วโอ้
ถึงกับหลง ก่อนอยู่ไหนแล้วเนี่ย
มาทางด้านซ้ายเรื่อยๆฮะ มุมซ้ายมุมซ้าย บนซ้าย หลังจากที่ผมเดินมา นั่นไงผมเห็นพี่ละ
ไหนวะ
เดี๋ยวผมขอมาตัดขนแกะก่อน
ได้
โอ้ยด้านหลังเป็นหิมะเลยนี่ว่า
เฮ้ยเห็ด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 
แกะมาให้ตัดขน โอ้ตกใจนึกว่าได้ขนแกะ16อัน
เจ้าไก่ ได้กี่อันแล้วเราจะกลับบ้านกันเลยทีนี้
2อัน อ๋อผมจำทางได้
แล้วพี่หลงแล้วมั้งเนี่ย
ไม่หรอก พี่เมื่อกี้ผมยังเห็นพี่เลย เนี่ยพี่ไหน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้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 ว้าว
อ่า อ๋ออยู่ข้างกันนี่หว่า ในด้านหลังมีเป็นหิมะเลย
โอ้โหเจ้าแกะ ตัดขนแกะไปเลย
ว่ามัสลูมไอ้ต้นมัสลูมนี่มันต้องบอกทางเราแน่ๆ ทำไมมันถึงมาขึ้นแถวนี้
นั่นดิทำไมมันขึ้นแถวนี้ได้ไง
ไม่รู้อะมันเป็นแพทใหม่หรือเปล่า
หรือว่าเป็น โอ้โห อย่าไปทำร้ายเขานะ เขาสวยมากเลย
ใช่เดี๋ยวเรา
ถึงเราจะ
โอ้ตรงนี้สวยอะ
เราถางป่าไง
เข้าไปอีกเลย อ่า
โอ้โห
กำไปไหน
โอเคพี่อยู่หลังกรอยู่
อ๋อ เข้าหลังเลย
อามกรอย่าหนีพี่ไป
ผมก็เดิน ตามไอ้ ต้นมัสลูมนั่นมาเนี่ย
อ๋อเห็นกรแล้ว
ตามมาเรื่อยๆเลย
ทำไมอ่ะจะตาม
อุ้ย กระต่าย
ไปถึงไหนเนี่ย
กระต่ายกระต่าย
โอ้ โหมันน่ากลัวมากเลยนะ
กระต่าย
จะเอะโอ้ย
เจ้าต้อง กระต่ายกัดพี่กระต่ายกัด
กำ กระต่ายดุเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> รู้สึกผมจะเลี้ยวขวาผมรู้สึกว่า ไม่ใช่เราต้องเดินทะลุป่านี่ไป ทะลุไป นี่ไงเจออีกต้นละ
อืมมันจะบอกอะไรเราอะ
ไม่รู้อ่ะ นี่ไงขึ้นเขาหินมาแล้ว โอเคครับเรามาสู่พื้นที่ใหม่
โอ้โห
ผมว่าเราควรจะได้ย้ายกัน
เอ้ย
วันนี้แหละ
ได้ยินเสียงระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม
ครับ
อ้าวนี่มันเขาที่เรามาปะที่เราจะพิชิตปะเนี่ย
ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหม ผมมีสองยอดเขา
อีกเขาหนึ่ง
โอ้โหเฮ้ยป่าใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ประเด็นคือ
เดี๋ยวเราพิชิตเขานู้นเสร็จเราก็จะมาเขานี้กัน
แล้วประเด็นคือเราจะกลับบ้านเราไง
อ๋อเนี่ยไปกลับทางเก่า แต่ผมรู้สึกว่าผมเริ่มหิวแล้วผมเอาอาหารมาไม่พอนะ
โอ้ ทำไมกอนนิ่งเงี้ยเอ้ย
แหลก
อ๋อ อืม
นี่เราเข้าผ่านใบไม้ไปเลยเราเป็น assassin
จึ๊บ
แหลกเปล่า ไม่แหลกนะ
อ๋อ โอเค เป็น
โอ้ยเดินวันนี้สบายกว่าเดินในป่ากันนะ
มังกร
เริ่มมืดแล้วฮะ
กร
นะฮะผมเห็นพี่ค้างเหมือนกัน พี่ลองจุดดูดิ
นายทำไมนะโอ้โห
ไอ้ผมค้างว่ะ
เอกรรม น้องกร
ไม่ค้างนี่หว่า
พี่ใจคอไม่ดี
อ๋อโอเคไป
โอเคไปไปไป
เดินปกติเลยกระตุกไม่เป็นไรถึงบ้านแล้วก่อน
อืมใช่เราถึงบ้านแล้วก่อน เราจะได้มีเตียงนอนสองเตียง
อ่ะ
แล้วไหนต่อ โอ้
โอ้ไม่มีแรงวิ่งอ่ะ
โอ้ย โอ้โอ้โอ้ยเกือบเกือบ
โอเคเริ่มค่ำป่านี้น่ากลัวมาก
โอ้ลองลงดูสิครับ
เดี๋ยวผมบอกแล้วว่าทำไมต้องมาตอนเช้า
โอ้โหเสียง
ปลาหมึก มีซอมบี้ตามหลังมาละ ตามหลังมาติดๆเลยพี่
โอ้โห เอาละฮะ แล้วน้องกรก็นิ่งด้วยฮะ
จำพี่ไปต่อเลยผมไปต่อเรื่อยๆละ
อือหืออือหือ
ไม่เสียงแมงมุม ยาบัตมาเธอร์ ฉันเคยพลิกนายนะ
กรรมคนละเกมลูก
<laughs>
แล้วไปไงต่อเนี่ย
เนี่ยตามไปสู่สิ่งที่สว่าง ที่เดินบนพื้นน่าจะง่ายกว่า
โอ๊ย พี่ว่าพื้นก็ไม่ปลอดภัยว่ะ
<laughs> มาแล้วมันระเบิดบนน้ำไม่อันตราย เนี่ยบนพื้นปลอดภัยละ <laughs> ผมไปละ
คุณกรณ์ครับ
<laughs> ครับ
คุณโอ้โห นี่ผมไวมากโอ้ย โอ้ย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 
นี่ตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วครับ Home sweet home เอาไม่ใช่ หลงพี่ <laughs> ถ้าพี่เข้ามาพี่จะรู้เลยว่าหลง
อ้าว เอาโอ้โห
<laughs>
ไม่ลง
พี่เราเห็นของดีด้วยตรงเนี้ย เจอเพชรแน่นอนครับ
พี่ไม่ส่งไม่สนไม่สนทองส่งเท็จ โอ้ย อุ้ย พี่แยกไม่ถูกจริงเลยระหว่างซอมบี้กับ พี่
เย่ถึงบ้านครับ Home sweet home เย่
โอ้โห ไม่มีแรงวิ่งฮะแรงวิ่งหมด
<laughs> อ๋อหิวเลยกลับบ้านมาหิวครับ
เฮ้ โอ้ โอ้โห
เป็นไงครับเจอของดี
ของดีตื่นเต้นมากโอ้โห
<laughs>
อ้าวของกินอ๋อ
ตู่ผมกินไปหมดแล้ว โอเคครับเราก็ได้เตียงแล้ว แหมกว่าจะได้เล่าไปหลายคืน
นั่นสิ
เดี๋ยวมีไม้ไหม
ไม้เหรอมี
เอามาให้หน่อย ไหน
ยิงไปนู่นแล้วนู่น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 
ยิงไปไหน อ๋อโอเคฮะ ได้เตียงแล้ว
เย้ ภารกิจ
ได้เตียงแล้วโว้ย
เราก็แล้วเราก็มีเตียงนอนแล้ว กลางคืนนี้ไม่ต้องห่วงอีกต่อไป
โอเคครับงั้นเรามานอนกันดีกว่า
มา อืม ไป เราจะได้จบคลิปกัน
โอเค
เราจบคลิป นี่แหละ ตรงนี้เลย
นอนเสร็จแล้วเฟดจบคลิปเลยก็ได้
นี่ไง ก็เอาละคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่บนเตียงแล้ว เราได้เวลาต้องไปนอน โอ้โห เราต้องจากกันเพียงเท่านี้แล้ว ผม KuiperzZ และกร korn1o ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า ถ้ามีโอกาสได้เจอกันอีก แล้ววันนี้สวัสดีครับ หลับแล้ว โอ้ย สบาย
ไปเจอเองนะ
อ้าว แล้วมันขึ้นทางไหนอ่ะ โอ้โห
<laughs>
ลุงนี้น่าจะทำบันไดว่ะ เดี๋ยวสงสัยต้องทำบันได
อ้าวพี่กลับมาได้เหรอเนี่ย
กลับมาสิ
<laughs>